อาวุธเคมีที่ใช้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง แม้ว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง จะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้มนุษย์คิดค้นอาวุธชนิดต่างๆออกมาหลากหลายรูปแบบ อันนำไปสู่การสร้างและพัฒนาอาวุธในยุคต่อมา ซึ่งอาวุธบางประเภทที่ถูกใช้ในช่วงเวลานั้นบางอย่างเป็นการนำเอาการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ที่มุ่งหวังเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อชีวิตมนุษย์ แต่มัน กลับกลายมาเป็นอาวุธที่สังหารผลาญชีวิตโดยไม่เลือกหน้าไหน กระทั่ง ฝ่ายที่นำมันมาใช้เองก็ได้รับผลกระทบจากอาวุธพิฆาตนี้เช่นกัน ชื่อของมันก็คือ Chemical Weapons หรืออาวุธเคมี เรามาดูกันว่าอาวุธอันโหดร้ายนี้มีอะไรกันบ้าง แก๊สน้ำตา แก๊สน้ำตาเป็นอาวุธเคมีรุ่นแรกที่ถูกนำออกจากคลังแสงและใช้งานจริงในสนามรบ โดยกองทัพฝรั่งเศสคือผู้ที่นำมันออกมาใช้เป็นชาติแรกในเดือนสิงหาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ เป็นเดือนแรกเมื่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งปะทุขึ้น ในช่วงแรก พวกฝรั่งเศสนำแก๊สน้ำตามาบรรจุใส่ลูกระเบิดขว้างที่อัดแน่นไปด้วยไซลิดโบไมด์โดยคุณลักษณะแล้วมันเป็นสารประกอบอินทรีย์ของเกือบทุกสารเคมีที่มีคาร์บอนเป็นส่วนประกอบ การสูดหายใจเอาแก๊สน้ำตาเข้าไปจะทำให้เกิดการระคายเคืองต่อเยื่อบุโพรงจมูก หลอดลมและปอด ทำให้อาการไอจามและยังส่งผลต่อดวงตา รวมทั้งเกิดการระคายเคืองต่อผิวหนังทันที ตามบริเวณที่สัมผัสกับแก๊สน้ำตา มันเป็นอาวุธที่ไม่สามารถฆ่าคนให้ตายได้ในทันที แต่มันช่วยขับไล่ให้ทหารฝ่ายตรงข้ามออกจากสนามหรือบังเกอร์ได้ อาวุธเคมีชิ้นที่สองคือคลอรีน มาจากภาษากรีก ที่มีชื่อเรียกว่าคอรอส แปลว่าสีเขียวอ่อน เดิมทีคลอรีนถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรียในท่อน้ำหรือฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ แต่ตอนนี้มันกลับถูกมนุษย์นำไปใช้ฆ่ามนุษย์ด้วยกันเอง เมื่อสูดดมแก๊สคลอรีนเข้าไป มันจะส่งผลต่อการมองเห็นและระบบทางเดินหายใจ รวมทั้งกลไกทางการหายใจจะถูกขัดขวาง ร่างกายจะเกิดสภาวะที่เรียกว่า asphyxia หรือ asphyxiation ซึ่งมันคือสภาวะที่ร่างกายขาดออกซิเจนในอากาศที่หายใจอย่างฉับพลัน ซึ่งจะส่งผลต่อเนื้อเยื่อและอวัยวะส่วนใหญ่ ทำให้เสียชีวิตภายใน สองถึงสาม นาที แต่ก่อนที่จะขาดใจตายนั้น ทหารผู้โชคร้ายเหล่านี้ต้องทรมานกับการเจ็บ แน่นหน้าอกและอาเจียน ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน คศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า กองทัพเยอรมนีลำเลียงคลอรีนกว่า หนึ่งร้อยหกสิบแปด ตัน ที่บรรจุอยู่ในถังจำนวน ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ ถัง สู่แนวหน้าที่เมืองอียิปต์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนั้น มันคือชั่วยามที่ทหารอาณานิคมฝรั่งเศสกำลังเตรียมรับประทานอาหารเย็น พวกเขาหาได้ล่วงรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งของสนาม ข้าศึกกำลังส่งความตายสีเขียวข้ามสนามรบไปหาพวกเขา ทันทีที่ทหารเยอรมันเปิดท่อแก๊ส ควันสีเขียวๆ ค่อยๆลอยออกไปอย่างช้าๆ ทหารอาณานิคมฝรั่งเศสต่างฉงนกับภาพที่เห็น หมอกควันสีเขียวค่อยๆลอยเข้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆ และมันปะทะกับใบหน้าของพวกเขา ลมหายใจแรกที่สูดมันเข้าไป ก่อให้เกิดความสับสนอลหม่านในสนาม และแนวรบที่ทหารอาณานิคมฝรั่งเศสรักษาการอยู่ทันที พวกเขาหลายคนล้มลงสำลักควันอย่างทุรนทุราย ทหารหลายนายทิ้งอาวุธหนีออกไปจากสนาม การแตกทัพครั้งนี้ส่งผลให้เกิดช่องโหว่ในแนวรบของฝ่ายพันธมิตรกว่า เจ็ด กิโลเมตร อาวุธเคมีชิ้นที่สามมีชื่อว่าฟอสจีน การพัฒนาอาวุธเคมียังคงดำเนินต่อไป ข้อเสียที่ไม่สามารถสังหารให้เสียชีวิตในทันทีกำลังถูกปรับปรุงในห้องแลบ ให้มันมีฤทธิ์และความรุนแรงมากขึ้น เพื่อให้กลายเป็นเพชฌฆาตร้ายที่กระชากวิญญาณมนุษย์แบบไม่เลือกหน้า ฟอสจีน หรือคาร์บอนิลคลอไรด์คืออีกหนึ่งผลงานของการนำสารเคมีที่มีอยู่แล้วในอุตสาหกรรมมาทำให้กลายเป็นอาวุธ โดยมีฝีมือของกลุ่มนักเคมีชาวฝรั่งเศส ซึ่งมีวิกเตอร์ กริกนาร์ด เขาได้รับรางวัลโนเบลสาขาเคมีในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เป็นหัวหน้าคณะ เขานำข้อเสียจากคลอรีนมาพัฒนาต่อเพื่อให้ได้อาวุธที่มีความร้ายแรงมากยิ่งขึ้น โดยปกติแล้วฟอสจีนจะมีสภาพเป็นก๊าซที่ไร้สี การนำมันไปใช้เป็นอาวุธทางทหารนั้น จะทำโดยการบรรจุในภาชนะที่มีความดันสูง เพื่อให้มันกลายเป็นของเหลว จะได้ใช้ในการฉีดพ่นใส่เป้าหมาย ฟอสจีนเหลวเมื่อถูกฉีดพ่นออกไปแล้ว ก็จะกลายเป็นก๊าซขึ้นมาในทันที เมื่อมันเข้าสู่ร่างกายจะก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อเยื่อบุตา จมูก และคอ ส่งผลให้ระบบหายใจล้มเหลวและเสียชีวิต แม้ว่าบางคนอาจรอดชีวิตไปได้ แต่พวกเขาล้วนทรมานจากอาการเนื้อเยื่อบุของผิวถุงลมปอดถูกทำลาย ส่งผลให้การไหลเวียนของเลือดในปอดเกิดการอุดตันจากลิ่มเลือด หลังจากนั้นจะเกิดสภาวะปอดบวมน้ำหรืออักเสบ เนื่องจากมีการติดเชื้อที่ปอด มันเป็นความทรมานที่ผู้รอดชีวิตนั้นต้องเผชิญ อาวุธเคมีชิ้นที่สี่ มีชื่อว่ามัสตาร์ด มัสตาร์ดมันเป็นอาวุธเคมีที่เป็นที่รู้จักมากที่สุด นอกจากมันจะทำลายระบบทางเดินหายใจ หากสูดดมเข้าไปแล้ว ผลข้างเคียงที่เด่นชัดที่สุด คืออาการระคายเคืองผิวหนังอย่างรุนแรง และการเกิดแผลพุพองขนาดใหญ่ไปทั่วร่างกาย ความพิเศษของมันอย่างหนึ่ง ก็คือมันสามารถแทรกซึมผ้าเข้าไปสู่ผิวหนังได้ มัสตาร์ดถูกใช้งานครั้งแรกในการรบที่อียิปต์เมื่อวันที่ สิบสอง เดือนกรกฎาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด อาสาสมัครพยาบาล วีรา บริเตน ของกองทัพอังกฤษ บันทึกเรื่องราวประสบการณ์ การรักษาและการดูแลทหารที่บาดเจ็บจากการถูกแก๊สชนิดนี้ว่า ฉันอยากให้ใครที่สนับสนุนให้เกิดสงครามครั้งนี้ได้มาพบเห็นทหารที่บาดเจ็บจากอาวุธชนิดนี้ บางคนตาบอด และยังมีแผลพุพองสีแดง สีม่วงเต็มไปทั่วร่างกาย จะหายใจเข้าหรือออกแต่ละทีแสนสาหัส เพราะมันค่อยๆทำลายระบบทางเดินหายใจของพวกเขา นอกจากนี้มันยังเป็นแก๊สที่มีสารตกค้างในดินหรือในอากาศเป็นระยะเวลาหลายสัปดาห์หรือเป็นเดือน ต่อให้ทหารใช้แก๊สชนิดนี้ในการขับไล่ข้าศึกออกไปและสามารถยึดที่หมายได้ แต่ที่นั่นก็จะปนเปื้อนไปด้วยแก๊สมัสตาร์ด แต่ถึงกระนั้นเยอรมันก็ยังคงใช้แก๊สนี้ในการโจมตีข้าศึก แต่ถึงแม้ว่าแก๊สมัสตาร์ดจะส่งผลให้ผู้ที่ถูกมันเล่นงานดูน่าสยดสยองมากเพียงไร แต่อัตราส่วนในการสังหารตลอดช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง มันฆ่าคนได้น้อยกว่าฟอสจีนและคลอรีนซะอีก ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจ Gypsy World สวัสดีครับ